ผมจะมา แชร์ประสบการณ์เปลี่ยนไฟเบรกดวงที่สามของ Mitsu Pajero Sport ปี สองพันสิบ นะครับ จริงๆแล้วบังเอิญว่าผม ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ย มันไม่ติด นะฮะแล้วผมก็พยายามหาข้อมูลเรื่องของสเปคหลอดไฟ ทีนี้ผมไม่เจอ นะครับไม่เจอคลิป ที่เขา สาธิตของตัวนี้เลย นะฮะผมก็เลยลองมาแชร์ให้ดูนะครับ นะฮะไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะครับก็คือตอนนี้เหยียบไม่ติดนะครับ อ่ะอันนี้คือผมลองแกะมาแล้วนะครับ ปกติก็จะมีฝาครอบอยู่ตรงนี้นะครับคุณก็ ง้างตรงนี้แหละแล้วก็ดึงออกมาเลยนะฮะ มันจะมีคลิปอยู่ตรงนี้นะฮะมีคลิป นะครับ มีคลิป นะฮะ สวัสดีครับมัจจะ ฟ้ากำลังแชร์ วิธีเปลี่ยนไฟเบรกดวงที่สามให้เพื่อนๆอยู่นะ โอเค นี่นะฮะถอดมาคุณก็จะเจอแบบนี้ นะฮะก็หมุน นะฮะหมุนเลย หมุน นะฮะ อันนี้ผมถอดไปบ้างแล้วเพื่อหาหลอดไฟเปลี่ยนนะครับนี่หลอดไฟดำเลยนะฮะหลอดไฟตัวนี้เป็นหางปลานะฮะดึง ใช้ดึงออกมาธรรมดานะฮะ ทีนี้ตัวนี้เนี่ย ตอนแรกผมไปหาซื้อ ร้านอะไรก็ไม่ค่อยมีนะฮะไม่ค่อยมีใครเก็บสต็อก นะครับก็หาใน Shopee นะครับ หาอยู่หลายร้านนะฮะส่วนที่จะฮิตฮิตที่จะเห็นอยู่ก็คือสเปค ที สิบ กับ ที ยี่สิบ นะฮะ ที ยี่สิบ นี่มันจะเป็นสองไส้นะครับ น่าจะเป็นลักษณะไฟเบรกรวมกับ ไฟท้าย นะฮะทีนี้บังเอิญไปเจอร้านหนึ่งโชคดีมากเลยนะฮะถามไป เขาตอบมาเลยว่านี่คือ ที สิบห้า นะครับ ที สิบห้า ตัวนี้ ที สิบห้า ใครสนใจก็ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะให้ชื่อร้านไปนะครับ โอเคเพื่อนๆ Pajero นะฮะไฟเบรกโนที่สามหลอดไฟคือ ที สิบห้า นะครับ ที สิบห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ดูนะฮะ ลองเปลี่ยนฮะ นะครับ อันนี้ก็เสียบไปเป็นธรรมดานะฮะ นะฮะ ก็ใส่ดันเข้าไปตรงๆนะครับให้มันดังคลิกนะครับ นะฮะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองเหยียบไฟเบรกดูกันว่ามันติดไหมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเหยียบให้ดูนะฮะ อ่ะสามดวงติดแล้วนะครับ โอเคนะฮะ โอเคครับ พอติดแล้วคุณก็จับยัดใส่เข้าไป นะฮะ บางทีเราไปเจอในออนไลน์เนี่ยผมเจอมานะฮะ ก็จะขายยกเซตเลย ซึ่งประมาณพันสองพันผม มันไม่ใช่นะฮะ อ่ะใส่แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็บิดเข้าไปให้มันเข้าล็อกนะฮะ ปึ๊ดนะฮะ อันนี้ก็ใส่เข้าไป ปึ๊ดนะฮะ อ่ะทีนี้คุณก็ เอาแผงปิดตรงเนี้ยใส่แล้วก็ดันกลับเข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตดันก่อนนะฮะ อ่ะพอคุณใส่เข้าไปก็ให้ใส่เอาจากเอาด้านล่างนี้นะฮะ แนบให้สนิทก่อน แล้วก็ค่อย พอดีผมถ่ายคนเดียวนะครับ วันนี้ก็เลยต้องใช้อธิบายแทนนะครับทำให้ดูทั้งหมดไม่ได้ นะฮะข้างใต้เอาสอดใส่ข้างใต้ให้สนิทก่อนนะฮะซ้ายขวาสนิทแล้วคุณก็ดันขึ้นมาข้างบนนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปมันจะต้องมีสี่หมุดดังกัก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 สี่ตัวฮะแล้วคุณก็ดูเนี่ยนะตบตบดูถ้ามันสนิทไม่หลวมแล้วก็คือใช้ได้นะครับ โอเค แค่นี้เองครับ ง่ายไหมฮะ
แล้ว
หลอดไฟดวงละสิบห้าบาทเองนะครับ
ใช่ครับ
สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ สามดวงก็สี่สิบห้าบาทนะฮะ โอเคครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ช่วยกันแชร์ แล้วก็ติดตามกันไปนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ น้องชาสวัสดีกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ